มาเร็วแอน มาเร็ว มา มา
บินไม่ถึงนาทีพยายามบินอยู่
แอนมาเร็ว ใจแอน แอนมา
ดื้อนะ
แอนมา เออ
โอ้ย
โอ้ยมาแล้วว่ะ
โอ้ยขี้แตกเลยลงไป อย่าไถมานะ กองเบ้อเร่อเลย
ดีใจจัดขี้แตกอะ โน เอ้ย โนเหลือง
ปิกาจู ไม่เอา ดูด้วยเซเลบนะไม่เอา ห้ามถ่ายครับ นั่นครับ นั่นครับ นั่นครับนี่มาบ้านเร็วไม่ได้มาบ้านใหม่เร็วเดี๋ยวไว้ พาไปซื้อห่วงแบบนั้นดีกว่า ห่วงเอสอะ ห่วงตัวเอสอะมันจะได้เบาๆแอมมันจะได้ไม่หนัก เฮ้ยบ้านหนู
เออบ้านใหม่ว่ะ
นี่บ้านมาเลยเหรอ
อย่างเท่
ดีเลยมี
ตรงนี้ตั้งไม่ได้แล้ว
บ้านใหม่อย่างเท่
เท่เลยมี
โอ้ยนี่ดูเป็นสไปเดอร์แมน